ถานะที่เขาให้คุณน่ะเอาจริงๆแล้วนะเขารู้สึกดีกับคุณเนาะนะแต่ดูเหมือนความสัมพันธ์นี้ดูมีมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบเยอะเหลือเกินนะคะเออสถานะที่เขาให้คุณตอนนี้มันเหมือนกับว่าอยากจะให้สถานะคุณที่มันชัดเจนกว่านี้แหละแต่มันยังให้ไม่ได้อะนะดูจากพลังงานตรงนี้อะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าสถานะที่เขาให้คุณคืออะไรอย่างไร เออดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะ สถานะที่เขาให้คุณนะมันยัง มากกว่าเพื่อน มากกว่าพี่น้องแต่อาจจะยังไม่ใช่แฟนเนาะคือเป็นมากเกินกว่าเพื่อนมากเกินกว่าพี่น้องแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นแฟนเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบที่ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคือจริงๆเขาอยากให้คุณได้มากกว่านี้แหละแต่ตอนนี้มันยังไม่พร้อม หรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยัง ยังไม่มั่นใจนะเพราะนั้นสถานะของเขาที่ให้คุณได้ตอนนี้คือคือคือเป็นคนพิเศษอะนะเป็นคนพิเศษพิเศษที่สุดในช่วงเวลานี้นะแต่อาจจะยังไปไม่ถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนหรือเป็นคนรักเพราะว่าอาจจะยังมีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างอยู่เนาะเออถ้าเกิดยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งกันนะหรือมีปัญหากันนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหากันเนี่ยเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะหรืออาจจะยิ่งทำให้รู้สึกไม่มั่นใจในการที่จะคบหากันเพราะว่ากลัวว่าคบกันไปให้สถานะแล้วจะยิ่ง ความสัมพันธ์ยิ่งไม่ได้แบบว่าดูดีขึ้นน่ะขนาดยังไม่มีสถานะยังทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะเออถ้ามีสถานะมันจะเป็นยังไงมันก็เลยมีความไม่มั่นใจเออเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้สถานะที่เขาให้คุณคือคนพิเศษนะที่สุดนะคะแต่ว่าก็อาจจะยังก้าวไปไม่ถึงอีก จุดที่มีความชัดเจนเนื่องจากว่าเขายังยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักอยู่นะยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักอยู่นะนึกความคิดของตัวเองเป็นหลักแล้วก็ยึดการตัดสินใจของตัวเองเป็นหลักอยู่ว่านั้นสถานะและเขาคิดว่าคุณยอมเขาด้วยคิดว่าคุณยังไงก็ทำตามที่เขาบอกอยู่แล้วนะแล้วก็มองว่าคุณค่อนข้างที่จะเอ่อเชื่อฟังนะแล้วก็ตามใจเขาอยู่เพราะนั้นตอนนี้สถานะที่เขาให้คุณก็คือคนพิเศษนะที่กำลังรอการพัฒนาไปสู่จุดที่ชัดเจนกว่านี้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเออดูจากพลังงานตรงนี้คือให้สถานะในฐานะที่เป็นคนพิเศษที่สุดนะที่สนิทที่สุดในช่วงเวลานี้ที่รู้สึกพิเศษที่สุดในช่วงเวลานี้แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็น เป็นคน เป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีที่สุด รู้สึกแฮปปี้มีความสุขมากที่สุดเวลาอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ เออ ยังเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจ เขาให้คุณเป็นคนพิเศษของเขาเนี่ยแหละนะคะ มากกว่าพี่น้องมากกว่าเพื่อนนะ แต่อาจจะยังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านไปสู่การ เอ่อ การเป็นคน คน คนพิเศษของใจหรือการเป็นแฟนนะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนพิเศษแล้วกันเนาะ เออ